เรียบร้อย
โอ้โอ้อนุโมทนาสาธุบุญนำครับผม
กระจาดนี่ใจวลินสำราบนะ
โอ้ครับ
ราคา2,500เพิ่นซื้อไม่แล้วโอ้เป็นของถุงเหลืองงามๆ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมก็ตามแนวทางของปู่ถ้ำดงผีเปรตนะครับเนาะ FC ครับ ส่วนแนวทางสิเป็นตัวใดก็ฟังปู่เพิ่นสิเว้าให้ฟังนะครับเด้อ FC ครับเพราะว่าปู่เพิ่นอยู่ไกลนะครับเนาะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับเอาต่อสายหาปู่แป๊บเดียวครับ FC ครับ
เพราะว่าปู่ก็มีธุระไป
ครับนมัสการปู่
เจริญพรพ่อออกไสวเอ้ย
ครับผมปู่เมื่อนั้นคือว่าปู่เป็นเอาเลขตัวในถ้ำอีกบ่ปู่
เออได้มาแล้วล่ะได้ละ
โอ้ครับผมได้บาทนี้ได้3ตัวบ่ปู่บาทนี้
สามเด้อให้ญาติโยมเพิ่นพิจารณาเบิ่งเลขสามตัวเดียวได้
ครับ
เพราะว่าเขาก็บอกสามตัวตรงๆล่ะ
โอ้ครับผม
เออก็ที่มีหอยทายน้ำ
เออครับ
เลขล่างก็หอยทายน้ำนี่ล่ะ
อ๋อตอนนั้นคลิปแรกปู่ปล่อยเลขล่างไปมีอยู่2ตัวเนาะปู่เนาะ
ตัวใดในละพ่อก็จำบ่ได้
ก็บ่มี27กับ28บ่ปู่
27 28
ครับผม
โอ้เขาว่ามันไปออกเลขห้าน้อยว่าซั่น
โอ้ยออกแกงก็ได้เบิดละปู่คือเก่าหั่นล่ะ
เนาะ
ครับ
มันจะออกเลขยังเงาคือกันละ
ครับผมครับ
เอา
ออกแกงก็ได้เบิดนั่นแหละปู่มันก็มีสิทธิ์มาออกของเฮาได้คือเก่าเบิดนั่นล่ะครับ
งวดนี้พ่อก็เลยคิดว่าเออหรือมันหลวงปู่นี่คุยเกินไปบ่พ่อออกจะไว้อีก
ครับ
มันก็สิได้แล้วนะ
ครับมันถึงได้ดอกปู่คันปู่3ตัวเจ๋งๆงวดนี้นะห้วยว่าแล้วปู่เอ้ย
เอาจริงๆเอาจริงๆให้ได้เหรอ
ครับผมอันปู่เป็นไปเอายกอันไปเอาอยู่ในถ้ำคือเก่าบ่ปู่เฮาอยู่บังไหนปู่
อยู่มันเป็นโพนปวกหูสีไงสำเราเขาเนี่ยล่ะโพนปวกมันเก่า
ป๊าดโธ่
เออโพนปวกมันเก่าเด้อเรียกตัวนี้นะ
ครับผมอัน
บักใหญ่ใหญ่อีหลีบ่ได้เว้าเด่น
โอ้
ใหญ่เลย
ครับอยู่บังผีเปรตอยู่หั่นบ่ปู่
เอออยู่ในถ้ำนั่นล่ะโอ้เป็นสุดๆทางไอ้หลังถ้ำ
ครับ ครับผม
หลังถ้ำหลังถ้ำ
อยู่หลังถ้ำหมดเลย
แม่น
ครับผม
นี่แหละเลยได้สามตัวนี่
ครับเพิ่น
ก็สิแม่นแม่นเด้อบอก
ครับ
FC ให้นะ
ครับเพิ่นออกมาบอกเลยบ่ปู่
เพิ่นก็บอกเป็นตัวเลย
ครับผม
เขาในลูกนิมิตฝันออกเป็นตัวเลยขอ
เออ
โมทนาทำบุญนำ
ครับผม
ส่วนบุญส่วนกุศลเรานี่สิส่งให้ญาติโยมนั่นล่ะปู่เอ้ยบอกนะ
ครับ ครับ เออ
โปรดสายลูกหลานนะลูกหลานนั่นทุกข์ยากกับปู่ก็คอยบอกไป
ครับผม
สักพักนึงสักพักนึงตัวเลขก็ออกมาเลย
โอ้ครับผม
บ่ยากจังน้อยปั่นขอนี่
ครับผม
เอาเขาเรื่องนี้เด้อเลข3ตัวคือเอาปากกาจดเลย
ครับ ครับผมเตรียมแล้วปู
เอา5 4 7
5 4 7
7 วงกลมเลยหาว่าปูมาแน่
ครับ ครับผมวงกลมสามตัวนี่เลยเนาะปูเนาะ
วงกลมเลยเอา
ครับผม
ปากกาสีแดงวงกลมเลย
ครับ
เอาบัตรที่นี่ฟังเลขล่างมาเนี่ย
โอ้ครับผมเหล็กรางครับผม
ล่างมี28
28ครับ
13
13
ครับ93ไอ้98
98
พ่อมีแค่นั้น
ครับ
นี่เลขล่างเฉพาะเลขล่าง
เหล็กรางมีอยู่สามคูเนาะปู
3คู่งวดอีกเพิ่นบ่ให้หลายวะ
ครับผม อืม
แต่ก็ไป3ที่ตัวนะบัตรที่นี่เพิ่น ยังไงวะละ
ครับผม
วงกลมล่างไอ้ปูน้ำนั่นน่ะ
วงกลมตัวไหนปู
82ลูก
8228ดีบ่ปู
แม่นตัวนี้ละตัวที่เป็นเงินของญาติโยม
ครับ ครับผมตั้งแต่คลิปแรกปูกับปล่อยมา28นะปูเนาะ
แม่นแม่น
มี28 27บาทนี้ปูก็เลย เน้น28ไว้ล่างสองตัวก่อนนะปู
แม่นแม่นแม่น
ครับ ครับอันส่วนสามตัวนี่ให้เขาไปให้ FC ไปตัดเอาบ่ปู
ไอ้ FC เราไปพิจารณาบางทีตัดเหรียญ2หรือ3แล้วแต่กลับหน้ากลับหลังเด้อตัวนี้เด้อสำคัญที่สุด
ครับผม ครับ สำคัญเลยบ่ปู
สำคัญนี่เรื่องตัวนี้เด้อบ่เราเรียกก่อยกับบ่คือเรียกผู้อื่นอยู่จ้อยนะ
ครับผม อืม
จังลูกสาวมึงเลยเนี่ยก็ว่าบ่คือเรียกพ่อจะคนพ่อบอกซะ
ครับ
ล่างเขาเรียก
ครับผม
นั่นละ
ครับ
คือมี
อัน
จะเงิน3หลักนี่ละ
ครับปูอัน คล้องเด้ปูได้แล้วบ่ปู
เรียบร้อย
โอ้โอ้อนุโมทนาสาธุบุญนำ ครับผม
กระจาดเนี่ยใจวลินสำราบนะ
โอ้ครับ
นะครับ2,500เพิ่นซื้อไม่แล้วโอ้เป็นของถุงเหลืองงามๆ
โอ้2,500วันที่ปูคล้อง
นี่จังว่านี่แหละจังว่าเขามาได้547นี่
โอ้เอาคล้องไปถวายแล้วมันก็เลยให้มาตัวนี้เห็นบ่ปู
ปูเดียวผดๆนี่ที่แรกขึ้นตัวเดียวได้
ครับ
พอออกสไล
ครับผม
บัดพอมาขอโอ้ยขออีกเนี่ยไปอย่างน้อจังลางจังบนเนี่ยไปอย่างน้อปูเอ้ยว่าท่าน
ครับ
แต่มันได้เข้างวดนี้ปูจะได้หยัง
อืม
ลูกหลานตัดไหน
ครับผม
เอาเพิ่นก็เลยนิมิตออกมาได้ มันสิย้ำเด้อ
ครับ
82 1 13กับ98นี่ตัวนี้แหละ
ครับผม ตัวย้ำนี่คือ82มันบ่ปู่
เออ หนักตัวนี้ล่ะ
ครับผม
หาซื้อท้ายลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับผม
ตัวนี้ล่ะ
ครับ ตัวนี้เพิ่นย้ำให้คักเนาะปู่เนาะ
เออวงกลมไปเลยวงกลมครับไปวงกลมตีกูครับไป547เด้อ
547 3ตัวเนาะปู่เนาะ
สามตัววงกลมเลย
ครับผมสิวงกลมไว้ให้ FC นะครับเพราะว่า ข้องกับอนุโมทนาสาธุบุญแต่ว่า ตัว82นี่ ที่แรก คลิปแรกปู่ให้มา28เนาะ
แม่น
ครับบัดนี้เพิ่นก็เลยมากลับให้เป็น82มันว่าปู่
เออมันที่กลับ82ตอนแรกแรกที่พ่อนั่งหัวล่างหัวเลขนี่
ครับ
มันคือออกตัวนี้ล่ะเด่นๆออกมาเลย
ครับ ก็เลย สิวงให้
บัดพ่อเดี๋ยวบัดพ่อมาได้คล้องนี่
ครับ
เพิ่นจังสับ
โอ้ครับผม
สับไม่เลยหน้ามือหลังมือเลยบัดนี้
ครับ
คลิปแรกพอปล่อยไปนี่มันคือ27แล้วก็28นั่นบ่
ครับผม
บาทนี่เพิ่นมาขับ มันได้82นี่บาทนี่
โอ้เพิ่นมากลับเป็น82ให้ ครับผม
เอาให้แล้วว่าท่าน
ครับ
แล้วงวดต่อมาจักเพิ่นสิขอยังโปรดติดตามต่อไป
โอ้ครับผม
โปรดติดตามต่อไป
สิมีเปลี่ยนแปลงบ่มีเปลี่ยนแปลงก็สิได้ตาม ปู่เพิ่นอีกเนาะครับเนาะ
เออต้องติดตามมีโค้งสุดท้ายตัวไหนอีกโดน
ครับผม คันมีตัวไหนที่ว่าเปลี่ยนแปลงปู่โทรมาบอกนี่เด้อปู่
เออก็ถ้ามันเปลี่ยนแปลงปู่ก็สิย้ำ
ครับผม
ย้ำ
ครับผมก็มีหยังมาเปลี่ยนแปลงปู่ก็ย้ำมาให้ยักหน่อย ครับเพราะว่าเลข3ตัวนี้เลข3ตัวนี้อยู่คักระบบปู่
มาตามที่ สมาธิของพ่อมันนิ่งไหม
โอ้สมาธินี่นิ่งเลยมันว่าปู่
มันบ่วอกแวกไหม
ครับผมครับ
บอกไงมันบ่วอกแวกปานใดอย่าลืมนั่น13เด้อล่ะ
ครับ
เออ13
13ครับผม
มันมี28 13 แล้วก็98มีตัวนี้
ครับ ครับผม แต่ว่าเน้นให้คู่นึงก็เนาะปู่เนาะ
แม่น
ครับผม เอา FC ครับสำหรับข้อง ครับข้องของปู่นี่กับมีทั้ง FC ผู้เพิ่นโชคดีงวดที่แล้วเพิ่นซื้อถวายแล้วเด้อครับเด้อ FC ครับแต่ว่าถ้าผู้ใดอยาก ร่วมบุญกับปู่ก็ ติดต่อเข้ามาได้เนาะครับเนาะก็สิมี ให้ไปร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ มากน้อยขนาดใดก็สิร่วมไปหาปู่นะครับเด้อ เอฟซีครับ ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ก็แห่งว่างวดที่แล้วของปู่ก็ 72 เข้าตรงๆ งวดนี้ก็ปู่ย้ำมาให้อีกแล้วครับ เอฟซีครับ สองตัวล่างไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อ เอฟซีครับ สิได้ร่วมบุญร่วมกุศล บาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็เป็นบุญเมิดเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณปู่หลายเด้อครับเด้อ
เอา อย่าลืมพ่อไสวข่อยนักตัวนี้ล่ะ 82 นี่หาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็บอกกัน
ครับผมครับ
เอา ตามนี้แหละเนาะ เจริญพรเด้อ
ครับผมครับ สาธุ สาธุปู่ครับผม เอาครับ เอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอฟซีครับ ปู่ถ้ำดงผีเปรตเนาะครับเนาะ เน้นสามตัวบนสองตัวล่าง กลับให้พร้อมครับ เอฟซีครับ เพิ่นเน้นมาก่อนเด้อครับเด้อ แต่ว่าปู่เพิ่นก็ยังว่าถ้าเบิ่งอีก ค่าการมีการเปลี่ยนแปลง เพิ่นสิโทรมาบอกอีกเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเพิ่งเป็นคลิปที่สองครับ เอฟซีครับ คลิปแรกแหกหมานเพิ่นปล่อยแต่สองตัวล่างไปคือ 2882 ครับ เอฟซีครับ อันนี้เพิ่นกับบาดนี้พอดีเพิ่นได้ข้องไปถวายแล้วเนาะครับเนาะ ได้ข้องเอาไปให้แล้ว ทางภูมิปู่เพิ่นก็เลยบอกว่า 82 ครับ บาดนี้ครับ เอฟซีครับ ที่แรกบอกมา 28 ล่าง บาดนี้ 82 ล่างก็เลยเอาไว้ทั้งกลับนะครับเนาะ เอาไว้ทั้งไปทั้งกลับให้เรียบร้อยครับ เอฟซีครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟซีครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ เอฟซีครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้เด้อครับเด้อ ของปู่นี่เน้นสองตัวครับ เอฟซีครับ เน้นสองตัวนะครับเนาะ เพราะว่าปู่ว่าส่วนมากสิมาสองตัว สามตัวนี่ก็ตัดเล่นสองตัวเอา เดี๋ยวสามตัวนี่ปู่สิย้ำให้อีกเทื่อนึงครับ เอฟซีครับ มื้อนี้ก็เพิ่งวันที่ 19 20 นึงเนาะครับเนาะ ยังบ่ทันได้ฮอดมื้อฮอดเว็นมันปานใดครับ เอฟซีครับ ลอตเตอรี่ออกมาก็หาหยิบจับไปก่อนเด้อครับเด้อ ออกมาที่ไหนนี่เป็นอั้นนี่ครับ เด็ดของถ้ำผีเปรตนี่ครับ เอฟซีครับ เอา ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ